ก็ขอ สวัสดีเพื่อนๆชาวชุมชนคนเลี้ยงหมูทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี อีกหนึ่งเทคนิค ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆ เกี่ยวกับการ ปรับถังอาหารสำหรับลูกหมูเราที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาอยู่กับเรา เขาก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนมี เป็นที่กินอาหารหรือว่าวิธีการ ทำยังไงถึงจะมีอาหารกินนะครับ เราก็จะต้องคอยดูแลเขาเรื่อง การกินว่าฝึกให้เขา รู้ว่าตรงไหนคือที่กินของเขาแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่อง น้ำหยด แล้วก็การปรับการไหลของอาหารจากถังที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเนาะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ติดตามไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ นี่รุ่นนี้รุ่นที่3นะครับเพิ่งรับเข้ามาวันที่15เดือนธันวา เดือนนี้ครับเดือน12ปี63ครับ อันนี้เพิ่งรับมาวันที่15ครับผม เห็นไหมยังนอนกันเป็นคุ้มอยู่เลย ยังเคยชินกับการอยู่ตอนอยู่กับแม่เขา ตอนที่คลอดมาใหม่ๆอะเนาะ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่กับเรา5วันแล้ว นะครับวันนี้วันที่20นะครับ แล้ว เขา ก็ยังไม่ค่อยรับรู้ว่า ตรงไหนเป็นที่ที่กินนะที่กินที่ถ่ายเนี่ย เราต้องจัดให้เขาฝึกให้เขารับรู้ว่าตรงไหนเป็นที่กินแล้วก็ วิธีการจะได้กินเนี่ยต้องทำยังไง เราต้องคอยช่วยเหลือเขานะครับตอนแรกๆเนี่ย นะครับ ส่วนวิธีการที่ผมอยากจะ นำเสนอเพื่อนๆก็คือว่า นี่เลยครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับ อาหารนะครับเพื่อนๆถังอาหารที่ลูกหมูเราจะมา กินกันนะเนาะ มันจะมี กระเดื่องตรงนี้เพื่อนๆหมูมาชนกันซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วอาหารก็จะร่วงลงมาจากในถังที่เราเตรียมใส่เอาไว้ ในนี้เนาะเพื่อนๆ แล้ว หลักการที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆก็คือว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น ตำแหน่งที่เราเอาไว้ปรับ ตรงเนี้ยเอาไว้ปรับ ความแข็งความแข็งความอ่อนของการสวิงเนี่ยครับเพื่อนๆ อันนี้เราหลักการของเราก็คือเราดูว่าเขา ทันเขากินไหมไง อาหารที่ร่วงลงมาเนี่ยมันทันกับ การกินของ เด็กๆเราไหมนะ ทันกับการกินของเขาไหมใช่ป่ะ แต่ตอนนี้เราก็ใช้การปรับ การสวิงของเนี่ย คันโยกเนี่ย ด้วยการ ปรับตรงนี้ครับเพื่อนๆถ้าเราจะให้มันอ่อน ให้สวิงกว้างๆใช่ป่ะเราก็เลื่อนมันลงมา ปรับตัวเนี้ยเพื่อนๆเลื่อนมันลงมา แล้วก็เอานี้ หมุนอันนี้ตามลงมาเพื่อจะล็อกให้มันแน่นใช่ไหมไม่ให้มันถอยขึ้นถอยลงได้ นะครับ แล้วเวลาหมู เขามากินใช่ป่ะ ตรงศีรษะเขาก็จะมาชนพวกคันพวกตรงเนี้ยเพื่อนๆก็จะทำให้อาหารน่ะมันร่วงลงมา ค่อยๆร่วงลงมาใช่ป่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกแนะนำก็คือ นำเสนอก็คือตรงเนี้ยน้ำหยดเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมน้ำหยดเนี่ยเนาะ น้ำหยดเนี่ยอยากให้ทำให้สัมพันธ์กับการกินของพวกเด็กๆเราด้วย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เรา ทำน้ำหยดเรา ถี่เกินไป ปริมาณการหยดถี่เกินไปใช่ไหมมันก็จะทำให้ น้ำมันลงไปในถาดเนี่ยเยอะ เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ทันการกินของเด็กๆเราใช่ไหม ของลูกหมูเราใช่ไหมก็จะทำให้น้ำเต็มถาดนี้ไปเลย นะครับ ก็เราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปแล้วก็ปรับไปให้เขาได้เรียนรู้ไปด้วยว่าตรงไหนเป็นที่กิน ของเขานะครับ ส่วนวิธีการที่ผมเน้นก็คือ ตอนใหม่ๆที่เขาเข้ามา เขาก็จะยังไม่รู้หรอกว่า ตรงไหนเป็นที่กินของเขาใช่ป่ะ ผมจะทำไอ้เนี่ยไว้อ่อนๆก่อนเพื่อน ตรงเนี้ยเราจะปรับให้มันแบบ สวิงเยอะๆก่อน สวิงเยอะๆก่อนก็หมายถึงแบบโดนนิดหน่อยมันก็ร่วงแล้วใช่ป่ะแต่เราต้องดูให้มันสัมพันธ์กับการกินของลูกหมูเราด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็จะ คุ้ยเขี่ยกันออกมาข้างนอก ทำให้เสียหายซะเปล่าๆเนาะ ตอนแรกๆเราต้องใส่ใจเรื่อง การกินของเด็กๆเราก่อนนะว่าเขา เขากิน ไอ้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนไง มันพอดีกับที่เราปรับเอาไว้หรือเปล่า ใช่ปะ เพื่อ การกินที่สมบูรณ์นะเนาะแล้วก็ไม่เสียหายพร้อมๆไปพร้อมกันเลยเนาะ แล้วสุดท้ายนี้ก็ เรื่อง การตั้งถังอาหารสวิงของลิ้น ควบคุมอาหารก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใด มีข้อสงสัย อยาก สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับการ เลี้ยงหมูก็ฝากคำถาม เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ช่วยฝากแชร์ ให้เพื่อนๆท่านอื่นที่ยังไม่เข้าใจหรืออยาก ทราบข้อมูลในการเลี้ยงหมู เพื่อประโยชน์ ต่อคนอื่นด้วยนะครับขอบคุณมากครับ